สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ไลน์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ต้องการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แต่ไม่รู้วิธีนะครับ วันนี้ผมมีวิธีนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และที่สำคัญ อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก กดแชร์ให้กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เปิดไลน์ในมือถือของเราขึ้นมา แตะที่รูปโปรไฟล์ของเรา แตะที่รูปโปรไฟล์ ไปที่แก้ไข ในการเลือกรูปภาพนะครับ เราสามารถเลือกได้ 3 ช่องทางนะครับ ก็คือเปิดกล้องถ่ายรูปได้เลยนะครับ 2 ก็คือเลือกรูปภาพในแกลเลอรี่ในมือถือของเรานะครับ 3 คือใช้อวตารนะครับที่เราเคยสร้างไว้ในแอปไลน์ของเรานะครับ ณ ที่นี้ผมเลือกรูปภาพในแกลเลอรี่ในมือถือนะครับ เลือกรูปภาพประจำตัวที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราขยับรูปภาพในส่วนที่เราต้องการ เมื่อเราได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วให้เราแตะต่อไปสำหรับท่านใดนะครับ เวลาเปลี่ยนรูปภาพแล้วต้องการแชร์ไปยังสตอรี่ในแอปไลน์ของเรานะครับ ให้เราแตะถูกตรงนี้นะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ต้องการแชร์นะครับ ให้เราแตะเครื่องหมายถูกออกนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้น เท่านี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในแอปไลน์ของเราได้แล้วครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการเปลี่ยน วอลเปเปอร์ในแอปไลน์ของเรานะครับ ให้เราแตะที่รูปภาพใหญ่ๆพื้นหลังของเรานะครับ 1 ครั้ง ไปที่แก้ไข ในการเลือกรูปภาพก็จะมี 2 ช่องทางนะครับ ก็คือเปิดกล้องถ่ายได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพในแกลเลอรี่ในมือถือของเรานะครับ ณ ที่นี้นะครับ ผมเลือกรูปภาพในแกลเลอรี่ของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราขยับนะครับ รูป background ของเรานะครับ ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วให้เราแตะต่อไปสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการแชร์รูป background ในแอปไลน์ของเราไปยังสตอรี่ของเรานะครับให้เราแตะถูกตรงนี้นะครับ แต่สำหรับท่านใดนะครับที่ไม่ต้องการนะครับ ให้เราเอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ แล้วก็แตะเสร็จสิ้นนะครับ รอสักครู่ครับ เท่านี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนภาพ wallpaper background ในแอปไลน์ของเราได้แล้วครับ